กระเจี๊ยบแดงวัชพืชพื้นบ้าน คิดสูตรเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก ดอกกระเจี๊ยบแดงถือเป็นวัชพืชในท้องถิ่นที่ขึ้นอยู่ตามท้องไร่ท้องนาทั่วไป ชาวบ้านนิยมเด็ดเอายอดอ่อนมาจิ้มน้ำพริกกิน เหลือไว้แต่ดอกสีแดงที่มีให้เห็นอยู่เต็มต้น จะออกดอกปีละ1 ครั้ง ที่ไร่สุขพ่วง เลขที่ 107 หมู่ที่ 10 ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี นายอภิวัฒน์สุขพ่วง ประธานกลุ่มไร่สุขพ่วง พร้อมสมาชิก เป็นชาวบ้านใกล้เคียงเห็นคุณค่า และประโยชน์ของดอกกระเจี๊ยบ จึงมีแนวคิดเก็บดอกมาแปรรูปเป็นเมนูอาหารอาทิ น้ำกระเจี๊ยบผสมโซดา มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว หยีกระเจี๊ยบ แยมกระเจี๊ยบ ขนมกุ้ยช่าย ปอเปี๊ยะแป้งกระเจี๊ยบ น้ำจิ้มใส่กระเจี๊ยบ สาคูกระเจี๊ยบ ไซรัปกระเจี๊ยบ ขนมปังไส้กระเจี๊ยบ เค้กไข่ไส้กระเจี๊ยบ และอีกหลายเมนู ด้วยรสชาติของกระเจี๊ยบที่ออกอมเปรี้ยว สามารถใช้แทนมะนาวที่มีราคาแพง ยังทำให้มีสีสันออกแดงระเรื่อของน้ำจิ้มน่ารับประทาน ถือเป็นน้องใหม่ของวงการน้ำจิ้มไทยที่ใช้กระเจี๊ยบเป็นวัตถุดิบ ซึ่งกำลังเป็นที่ได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ นายอภิวัฒน์สุขพ่วง ประธานไร่สุขพ่วงกล่าวว่า ชุมชนจอมบึงมีหลายชาติพันธุ์อาศัยอยู่ หนึ่งในนั้นคือชาติพันธุ์ชาวมอญ เป็นกลุ่มคนที่อพยพเข้ามาอยู่ในชุมชนนานแล้ว นิยมทำอาหารหลากหลาย รวมทั้งการนำกระเจี๊ยบแดงมาเป็นส่วนประกอบอาหารตามวิถีชีวิต เป็นพืชที่ให้รสชาติเปรี้ยว ชาวมอญจึงนิยมเอาใบ ยอดอ่อนมาประกอบอาหารเช่น ต้มปลา แกงส้มไม่จำเป็นต้องใช้มะนาวหรือมะขามเปียก จะใช้ใบกระเจี๊ยบเป็นตัวให้รสชาติเปรี้ยวแทน จนมีการปลูกแพร่หลายในสภาพดินพื้นที่ทั่วไป ชาวบ้านมองเป็นวัชพืชนำไปสู่การทำลายทิ้งด้วยวิธีการต่างๆ น้อยคนที่จะเห็นคุณค่า
จนเราเองเนี่ยนะครับไร่สุขพ่วงเราเองเนี่ยก็ได้เห็นว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่มาสร้างคุณประโยชน์ได้มากกว่านี้นะครับโดยกระเจี๊ยบเนี่ย ก็จะเริ่มที่จะ ขึ้นในช่วงหน้าฝนนะครับซึ่งเขาก็นิยมปลูกกันหน้าฝนแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวในช่วงฤดูหนาวนะครับในช่วงปลายปีนะครับนะในส่วนที่ยอดที่เอาไปรับประทานแล้วเนี่ย ส่วนที่เรามองเห็นว่ามันน่าจะมีคุณค่าเนี่ยก็คือจริงๆแล้วก็คือ ดอกของมันนะครับดอกของมันก็คือเนี่ยเป็น มีลักษณะสีแดงสดนะครับรสชาติเปรี้ยวนะครับมีลักษณะเปรี้ยวเฉพาะนะครับก็คือเปรี้ยวแบบ คล้ายๆกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับเราก็เลยคิดว่าน่าจะเอากระเจี๊ยบเนี่ยมาทำเป็นดอกกระเจี๊ยบนะมาทำอะไรได้นะครับ ก็เริ่มแรกๆก็เริ่มใช้ชาวบ้านเนี่ยเขาเริ่มเอาดอกกระเจี๊ยบเนี่ยมาตากแดดนะครับ มาตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็ชงเพื่อบริโภคทั้งปีนะครับ แต่ว่าการตากแดดเนี่ยมันเป็นการทำให้สูญเสียรสชาติบางอย่างของกระเจี๊ยบไปนะครับ โดยที่ไม่เหมือนกับฝักกระเจี๊ยบสดนะครับ จะเก็บฝักกระเจี๊ยบสดไว้รับประทานทั้งปีเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยให้ผลผลิตปีละครั้งนะครับดังนั้นเราเองเนี่ยก็เลยพยายามทำให้ฝักกระเจี๊ยบสด รสชาติของกระเจี๊ยบสดๆเนี่ยสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานยาวนานที่สุดนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นของเราเลยก็คือตัว น้ำกระเจี๊ยบเข้มข้นนะครับ หรือว่าน้ำกระเจี๊ยบไซรัปก็มีลักษณะเข้มข้นมากนะครับ คล้ายๆกับน้ำผึ้งหรือน้ำหวานนะครับ ที่เราเอาไปชงดื่มกันเพื่อเป็นการเจือจางนะครับ ตัวน้ำกระเจี๊ยบเข้มข้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีการเอากระเจี๊ยบสดเลยนะครับ ไม่ใช่กระเจี๊ยบแห้งนะครับนำมาทำให้มันสุกด้วยตัวของมันเอง โดยที่ไม่มีองค์ประกอบของน้ำมาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ก็คือเอามาอบด้วยแรงดันไอน้ำเพื่อให้มันสุกนะครับ พอสุกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้น้ำตาลในการรักษา ลดรักษาอายุของมันนะครับ โดยเอาน้ำตาลเนี่ยมาโรยนะครับทำให้ ได้สีกลิ่นแล้วก็รสชาติของกระเจี๊ยบเนี่ยออกมาในรูปแบบของน้ำเชื่อม
อาจารย์ดร.ทัศนีนาคเสนีประธานสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการบริการคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงกล่าวว่าเป็นการพลิกโฉมเชิงพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงภายใต้โครงการพัฒนาท้องถิ่นส่วนตัวเองจะมีความเชี่ยวชาญด้านการแปรรูปอาหารและการท่องเที่ยวเลยมองว่าคนที่จะมาเที่ยวนั้นจะต้องมีความกินดีอยู่ดีอิ่มท้องมีความสุขจึงได้มาพบกลุ่มสตรีและมีการรวมกลุ่มกันภายใต้ชื่อกลุ่มจอมบึงแฮปปี้โมเดลมาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกิดเป็นการพัฒนาต่อยอดเป็นเมนูหลากหลายจนค้นพบพืชพื้นถิ่นที่สามารถนำมาเพิ่มมูลค่าได้ทำให้โครงการของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจึงต้องมาสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ถือเป็นอีกมิติหนึ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุข
การของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจึงเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมค่ะให้ชุมชนนะคะได้มีงานนะคะมีอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ดังนั้นท่านจะเห็นว่ากลุ่มที่มาอยู่กับเราอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ การมารวมกลุ่มกันของผู้สูงอายุก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะคะที่ทำให้ทุกคนมีความสุขค่ะแล้วก็แต่ละท่านก็เหมือนกับปราชญ์ชุมชนที่เอาองค์ความรู้มาแลกเปลี่ยนก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะที่สนับสนุนให้ ภาควิชาการได้ลงมาพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ที่สนใจสามารถไปเที่ยวชมแล้วก็ชิมช็อปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เมนูอาหารต่างๆได้ที่ตลาดอมยิ้มเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ประธานไร่สุขพ่วงทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 089-379-8950 ค่ะ